วันนี้เราจะทำบัวลอยแก้วมะพร้าวอ่อนทานกันนะคะ วันนี้จะเป็นบัวลอยใบเตยนะคะ เราจะใช้แป้ง อันนี้จะเป็นแป้งมันนะคะ กะทิสด เกลือ น้ำตาลทราย นี่จะเป็นแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ถ้าไม่มีเราก็จะเป็นใช้แป้งมันได้นะคะ น้ำอันนี้จะเป็นน้ำที่เดี๋ยวเราจะนำไปต้มให้เดือดจัดนะคะ น้ำใบเตยเข้มๆนะคะ นี่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเราค่อยนำไปแกะเอาเนื้อนะคะ ผสมแป้งมันกับแป้งเท้ายายม่อมนะคะ แล้วก็ทำหลุมไว้ตรงกลาง จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำของเราที่ร้อนจัดๆนะคะ มาใส่เลย ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะใช้มือไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำร้อนเขาจะร้อนนะคะ แต่แตะดูนะคะ ถ้า มือของเราสัมผัสกับแป้งได้ก็โอเคเลยนะคะ นวดเลยใช้มือนวดเลยนะคะ ส่วนของน้ำนะคะ น้ำใบเตยนี่เราต้องค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะทีเดียวแล้วเดี๋ยวเขาจะเหลวไปนะคะ แต่ถ้าเราใส่แล้วจนกระทั่งเขาเหลวไปแล้วก็ใส่แป้งมันนะคะ แป้งที่เรานวดได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีความเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่ติดภาชนะแล้ว โอเคแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะมาแบ่งแป้ง เอาไว้เฉพาะที่เราทำนะคะ ส่วนที่เหลือเราจะเอาไปเก็บไว้ใน อ่างผสมแล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำนะคะ แป้งจะได้ไม่แห้ง แบบนี้นะคะ คลุมด้วยผ้าขาวบาง โอเคนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ หรือว่าเราจะนำมาคลึงแล้วก็ทำเป็นเส้น แล้วก็หั่นก็ได้ตามชอบเลยนะคะ ตัดครึ่งก่อน ที่เหลือก็เก็บไว้ในแป้งผ้าขาวบางก่อนนะคะ จะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็หั่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เก็บมาไว้บนถาดนะคะ อาจจะโรยด้วยแป้งนวลนะคะ ใช้แป้งมันกันแป้งเราติดกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราต้มน้ำนะคะ ให้เดือดแบบนี้เพื่อที่เราจะต้มบัวลอยของเรานะคะ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้สำหรับน็อกแป้งของขนมบัวลอยของเรานะคะ ใส่บัวลอยลงไปเลยนะคะ ใส่แล้วก็คนเลยนะคะ กันไม่ให้แป้งบัวลอยของเราติดกันนะคะ ถ้าเขายังไม่สุกเขาก็จะจมอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าแป้งบัวลอยของเราสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ ก็ต้มไปจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ โอเค บัวลอยของเราลอยฟูฟ่องขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว เราจะช้อนเก็บนะคะ เอาไปหล่อในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ ส่วนของแป้งบัวลอยเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หล่อทิ้งไว้ในน้ำเย็นแบบนี้ พักไว้ในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของกะทิกันต่อเลย เราจะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ นี้เราจะกรอง น้ำมะพร้าวกันนะคะ โอเค แล้วก็ใส่เฉพาะหัวกะทิลงไป ตามด้วยเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ พยายามคนตลอดนะคะ ไม่ให้กะทิของเราแตกมัน กะทิเราเดือดแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย หวานมากหวานน้อยตามชอบเลยนะคะ เราปรับรสตอนนี้ได้ จากนั้นก็ใส่บัวลอยลงไปเลย ลงไปต้มเลยนะคะ ต้มบัวลอยของเรานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนของน้ำกะทินะคะน้ำตาลนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อด้วยนะคะ พอบัวลอยของเราสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนกันนะคะ มะพร้าวน้ำหอม บัวลอยของเราก็เดือดสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราปิดไฟเลยแล้วก็จัดเสิร์ฟนะคะ โอเคนะคะ เราจัดเสิร์ฟเลย บัวลอยแก้วของเรานะคะ ก็เสิร์ฟพร้อมรับประทานนะคะ